อุ้ยสวยงามมากเลย
ที่ฐานองค์ปู่ก็ จะมีปลาคาร์ฟนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะจ้า พี่น้องคะมื้อนี้เจอกันกับนิลุยชาแนลคือเก่าคือเดิมอยู่บ้านสวนนะคะ มื้อนี้นะคะ พี่น้องคะนิลุยสีมาไหว้องค์ปู่เพราะว่ามีอ่าน้องแพรวนะคะ มาดามแพรวที่อยู่น้องสาวที่อยู่กาฬสินธุ์พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าอ่า ไหว้องค์ปู่ให้แน่เพิ่นโอนเงินมาให้นิลุยซื้อผลไม้ไหว้องค์ปู่ให้นะคะ อาจจะเป็นแบบว่าประมาณนี้แหละคือเราได้น้ำตกให้องค์ปู่แต่อ่าคือเพิ่นน่ะบอกนิลุยตะโดนแล้วแต่ว่าคือยังไม่ว่างยังไม่ได้กลับมาถึงบ้านนะคะมื้อนี้ถือโอกาสคือกลับมาจากอ่า กลับมาจากอ่า ออกงานแล้วนะคะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสจะมาไหว้องค์ปู่ให้นะคะ พี่น้องหาเพราะว่ามื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่ว่างแล้วก็เป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับเราฤกษ์ดีคือฤกษ์ฤกษ์ที่เราสะดวกนะคะก็เลยสิมาไหว้องค์ปู่พี่น้องหาขอบคุณน้องแพรวมากนะคะสาธุบุญด้วยนะจ๊ะที่ให้มาไหว้อ่า เพิ่นให้ซื้อผลไม้มาไหว้องค์ปู่นะคะเพิ่นอาจจะขออะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ อาจจะได้ตามที่ขอหรือจั่งใดนี่แหละค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหว้องค์ปู่กันแล้วก็ จะพาพี่น้องไปเบิ่ง ป้ายใหม่ ป้ายฟาร์มใหม่ของนิลุยชาแนลขึ้นป้ายแล้วนะคะขึ้นป้ายฟาร์มแล้วนะคะเป็นป้ายฟาร์มที่ เป็นป้ายแบบว่า ป้ายแรก เป็นความฝันของเราเลยแหละเป็นความฝันของกระเทยคนหนึ่งที่อยากมีฟาร์มวัวเป็นของตัวเองนะคะก็จะเป็นป้ายฟาร์มอันยิ่งใหญ่นะคะถึงจะเป็นป้ายเล็กเป็นฟาร์มเล็กๆแต่ก็เป็นความภาคภูมิใจ เป็นความยิ่งใหญ่ของเราที่เราสามารถที่จะทำมันขึ้นมาได้นะคะเดี๋ยวไหว้องค์ปู่แล้วจะพาพี่น้องลงไปเบิ่งข้างล่างนะจ๊ะ
ตอนนี้ลงไปอยู่หรออากาศร้อน ที่ส่วนดังเป็น
คุณแม่เตรียมไว้รอนะคะ
ใช่
ไฟคือคอยแท้
ร้อนไปนะ
กำลังติดนะคะ มีเลขทูบอยู่เด้พี่น้อง จุดอยู่บ่เลขทูบไปใครยังดีตอนนี้อาจุดนะ เพื่อพี่น้องอยากเสี่ยงโชค น้องกี้เป็นคนถ่ายให้นะคะสวัสดีค่ะยังลูก
สวัสดีค่ะ
องค์ปู่สวยงามมากนะคะ หนูไปเปิดไฟหน่อยลูก ตอนกลางคืนก็จะมีไฟนะคะ
เราต้องไต่ลูกเออเออเออ แม่นพ่อแล้วลูกคิดแบบเออแล้ว อุ้ยสวยงามมากเลย
ที่ฐานองค์ปู่ก็ จะมีปลาคาร์ฟนะคะไปอาหารมาให้ปลาหน่อยลูก
นั่นแหละ
อาหารอยู่ข้างในนะ มีแก้วตักอยู่ข้างบนข้างบนเห็นไหม หนูเอาไม่ถึงถึงไหม ไม่ถึงมันหนักมาก
นี่นะ
ให้แม่ตั้มมาให้ องค์ปู่นะคะ ตอนนี้ก็มีน้ำตกให้องค์ปู่
นี่นะแม่
นะคะ มีน้ำตกให้ สาดไปตรงนั้นลูก เออ
อาเดียว
นะคะ ดูปลาคาร์ฟเรือปลาขึ้นมากินอาหาร นะพี่น้อง สวยงามมากนะคะ เพิ่นก็จะยุดยุดใต้จะอยู่หลังฐานปู ปลาเพิ่นจะอยู่หลังฐานปูเป็นไม่ค่อยออกมานะคะ อยู่หลังฐานปูอย่างเดียว สวยงามมากนะคะปลา แต่ว่าเพิ่นจะบ่ค่อยออกมาดอกพี่น้อง เป็นตื้นเป็นหยังบ่ค่อยออกมา เป็นหลังฐานปู เพราะอะไรลูก
ทำไมอ่ะ
มันไม่ออกมากินมันกินแค่นั้นแหละเดี๋ยวคนหนีมันถึงออกมา
เราแต่งแล้วเราก็หนีมัน
เออเอาไปตั้งไว้ตรงนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน ได้จริงเหรอแม่ แล้วมันจะออกลูก
ผลไม้เก้าอย่างนะคะ
จ้าเหรอแม่
ใครมาใครมาใครมา เสร็จหรือยังข้างล่าง
โทรมาเมื่อกี้ไว้ถามเอาซ้ำไปซ้ำไปน่ะ
เออเดี๋ยวจะลงไปอยู่
เขาจะฟังแล้วอย่างนี้เขาจะเฮ็ดอย่างอื่นเขาจะถ่ายคลิปถ่ายอย่างลงแล้วมันเอาเพียงซ้ำนี่ให้มันหลังงัวติดติดขอบใต้ ให้มันได้ถ่ายรูปเป็นบ่ ประมาณนั้นแหละให้เฮ็ดแล้ว แล้วเอามาถ่ายรูปไปเพียงงัวขั้นงัวครับอันป้ายคือหลังมันเป็นคือป้ายจังซี่
ป้ายสวยอยู่บ่
ไปส่งให้หั่นเด้ มันก็ได้อยู่ครับเบิ่งไกลๆ
เดี๋ยวจะพาไปดูพี่น้องค่ะ
เด็ก
อืมอืม
มันคันคือคันตัวนี้พอดีนะหลังมันเป็นบ่ คันไปผมไม่ได้นี่
หรือว่าเราจะไปไว้ฝั่งนู้นฮะ
นี่มันง่ายเลยที่ดอกแต่ที่คิดกัน
ไม่หรือว่าจะเอาไว้ฝั่งไอ้นั่นฝั่งที่อาบน้ำมันถึงจะมี background ข้างหลังสีเขียว
นี่แต่รถไงนี่
ออกใส่ตัวนั้นเลยออกใส่เหล็กตัวนั้นได้ไหม
เออ
เออออกใส่เลยก็ได้
เราฝังไว้กันหมดแล้ว นี่เดียว เราไม่ได้เพราะว่านั่นกลับแล้วไงอยู่
เดี๋ยวจะพาไปดูฟาร์มอ่าป้ายฟาร์มนะคะ
มันจะออกได้ไหมเหรอแม่
ตาดีได้ตาร้ายเสียได้พี่น้อง
ไม่เห็นเหมือนเลขเออ อ่า
องค์ปู่นะคะ ผลไม้ที่ใช้ไหว้คือคือมีผลไม้เก้าอย่างนะคะหนูอย่าไปจับนะลูก
จ๋า
ตอนนี้ก็คือสับปะรดหนึ่งองุ่นสองกล้วยสาม อ่าล่องกล่องสี่ เงาะอ่า ส้มหก เจ็ดอ่าบักซีดาพี่น้องค่ะ แปดอ่าแอปเปิลเก้าแก้วมังกร
อยากกินอ่ะ
เก้าอย่าง ขออนุโมทนาบุญกับน้องแพรวด้วยนะคะ ดูเอานะคะเผื่อมีโชคนะคะ ดูเอาเด้อพี่น้องเผื่อมีโชคนะคะ เผื่อใครมีโชคนะคะ ดูเอานะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะจ๊ะวันนี้ไหว้องค์ปู่ค่ะ ขออนุโมทนาบุญ ขอให้พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยรวยให้โชคให้หมานให้มี แต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องค่ะสาธุ